ขออนุญาตนะ หอยนางรมแกะสดครับ
เล็ก50 บาทจ้ะพี่จ๋าสดใหม่100จ้ะพี่จ๋า
แล้วแกะกันตรงนี้เลยครับ
สดใหม่
เป็นม่านเลยครับ พี่หน่อยเนื้อแดดเดียวขีด60 บาทคนมุงอย่างเยอะครับ นี่ครับ น้ำไฟร้อนๆเต็มโอ่งครับ
ร้านอร่อยบางปูแลนด์ EP 2 ครับ ต่อจาก EP ที่แล้วของเยอะมากๆครับ ไปดูกันครับว่าเป็นไงมั่ง
ต้มยำกันเลยจ้าสแกนได้จ้ะพี่ สวยหวานเลยจ้า แซลมอนดอลลี่ปลาหมึกไข่ปลาค่ะดวนก่อนได้นะคะ มีน้ำข้นน้ำใสกันเลยจ้า ไม่คาวนะพี่ดวนก่อนได้นะคะร้อนๆหน้านี้กันเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะพี่ กับแก้มกับข้าวหน้านี้กันเลย
ครับต้มยำครับ มีปลาช่อนพุงปลาช่อนแซลมอน ปลาหัวแซลมอนครับมีครบครับ
แซลมอนดอลลี่ปลาหมึกไข่ปลาสั่งได้ค่ะ
ปลาดอลลี่ นี่ครับ
สแกนได้นะคะ
ต้มยำหัวปลาครับชื่อร้านเขา
เชิญก่อนได้จ้า
ครับเบิ่มๆนะครับ
ร้อนๆเลยค่ะดวนก่อนได้นะคะ มีน้ำใส
กดติดตามเลยนะครับ
ใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ขอบคุณครับ หมูสะเต๊ะโอ้โห มีพันหมดพันครับมาตลาดนี้ครับของกินเยอะมากๆ ครับ ปลายปีกบาทเดียว ขออนุญาตนะครับ นะครับไก่ทอดครับ6 บาท อก5 บาทคอ5 บาท ราคาน่ารักมากเลยครับ นี่ครับ เบิ่มๆครับ ร้านเดียวกันครับ นี่ครับของเยอะจริงครับ เกงยีนผ้านวม แต่เราเน้นทางกินนะครับ ครับกุ้ยช่ายทอดครับ
ไหมคะ
ชิ้นปิ้งครับ
10 บาทจ้า10 บาทเลยจ้า
งานครับ
อะไรดีจ้า
ครับ พิซซ่าครับ
มาบอกเวลานี่ รับแค่2ตัวรับไหมคะมันขาดทีมือ มันทำหรอมันเสียเส้น
หม้ออบครับ
เข้าตีไม่ดี
ขออนุญาตครับ ผัดไทยอินดี้ครับ เนี่ยชื่อร้าน ตลาดคลองถมบางปูบางปูแลนด์ครับผม นี่ครับขนมจีบไส้ทะลัก ทะลักจริงๆครับ ชื่อร้านขนมจีบไส้ทะลักครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับ10 บาท5 บาทเนี่ยฮะ ชิ้นบึ้มๆเลย ครับลูกค้ามาก็มาเลือกเอาครับ
ร้อนเลย
ลูกค้ามาก็เลือกครับ ใต้ทักจริงครับ
สแกนได้นะจ๊ะ
ของมันปนกันครับ ของกินของใช้ แมลงก็มีครับ
พี่เอาเท่าไหร่นะ
จานละ20ครับ มะม่วงเบาครับ
ชิมอะไรชิมได้นะ
กะปิหวานปลาร้าแซ่บ
จะเป็นกะปิหวานปลาร้าน้ำปลาหวานกะปิแห้ง
กะปิแห้งครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย
ปลาร้านะครับ 40 บาทครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย
ได้ครับ
คนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ครับปลาร้าทอดครับอันนี้
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ปลาร้าปลาส้มทอดจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50
ขออนุญาตนะครับ
บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ใหม่ๆร้อนๆเลยไว้ดูก่อนจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ไปจ้าพี่ดูก่อนจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย 50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
นี่ครับ
จ้าขอบคุณมากนะคะพี่กิน
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ถูกครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50
ตรงร้านนี้ขายดีครับ
บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ทองม้วนสด
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ครับแบบชุดแบบดิบก็มีนะครับเอาไป ทำที่บ้าน
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ของเบื้องจัมโบ้
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
นี่ครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย 50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
จะ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ครับทองม้วนสดครับ ชื่อร้านทองทิพย์
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งตลับนะครับ
ใส่มะพร้าวอ่อนนะครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ครับ พ่อค้าตัวเล็กครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ปิดเทอมเพื่อมาช่วย
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ชุดละ30 บาทครับผม ไก่ย่างครับ140ขออนุญาตนะขออนุญาตครับ นี่ครับ ไก่ย่างน่ากินครับตัว140เองครับ นะครับบึ้มบึ้ม นะครับตระกูลดองซีอิ๊วดองน้ำปลาครับผม ขออนุญาตนะครับ ไม่เป็นไรครับเชิญครับเชิญครับ มีแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดมีให้เลือกครับ ชิ้นบึ้มบึ้ม20 บาท ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับขนมไทยก็มี ขอบคุณครับ
หอยนางรมไหมจ๊ะ 3 กระปุก100เดียวเลยครับพี่สดๆกันเลยจ้า
ขออนุญาตนะ ไม้5 บาทครับถูกมากเลยน่ากินด้วย ไส้กรอกแดง โอ้ของเยอะไปไม่ถูกแล้วครับ บาร์บีคิวไม้5 บาท นะ หอยนางรมแกะสดครับ
เล็ก50 บาทแต่พี่จ๋าสดใหม่กันนะนี้นะจ๊ะพี่
นะครับ แกะกันนี้แหละครับ
เลยจ้า
แกะสดขออนุญาตนะ
100จ้ะพี่จ๋า
แกะกันตรงนี้เลยครับ
ใหม่ๆกันด้านนี้นะจ๊ะพี่หอยนางรม
กลัวไม่เชื่อว่าใหม่นะครับแกะกันสดๆเลยนี่ครับ หอยนางรมจากอ่างศิลาครับผม แกะสดๆ นะพร้อมเครื่องเคียงให้เรียบร้อยกระถิน นะหอมเจียว พริกเผาซีฟู้ดนะฮะ พร้อมครับ ขอบคุณนะครับ ทาโกยากิ5 ลูก 30ของเยอะจริงๆครับตลาดนี้
8 โมง5 ชั่วโมงก็ฮอดได้ละ
อนุญาตครับ เป็นม่านเลยครับ
ซื้อไปไม่อร่อยอ่ะ
น้องเลยอาหารพิเศษครับ ร้านนี้คนมุงมากๆเนื้อแดดเดียว ร้านพี่หน่อยเนื้อแดดเดียวขีด60 บาทคนมุงอย่างเยอะครับ ครับติดกันก็เป็นเนี่ยฮะ ร้านหมูปิ้ง นี่ครับ หมูปิ้งนมสด นี่ครับ ปลากระพงลุยสวน ชุดละ170 บาท ปลานึ่งซีอิ๊ว เยอะจริงๆครับของกินนี่ ซื้อทุกร้านนี่ 2,000 เอาไม่อยู่ครับ มากินเนื้ออันนี้มาหมูครับ ขออนุญาตนะ ปลาดุกฟู นี่แกงเลียงครับเรียงเป็นแถวนะ
เอาผมไม่ใส่พริก
ครับไข่ต้มน้ำปลา ขออนุญาตนะครับ นะครับ ขายดีทุกร้านครับ นี่ซี่โครงอบโอ่ง หมูอบโอ่ง นะครับขออนุญาตนะครับ ครับผมใช่ครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับร้อนๆครับหลบกันเลยครับ ครับมาใหม่ๆนะครับ ร้อนๆให้ลูกค้าเลือกอะไรครับ สีสันน่ากินมาก นะครับมาเป็นชุดๆครับนี่ครับมาอีกครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เทรดเดอร์สายแดกครับผม เทรดเดอร์สายแดก นี่ครับ จะโอ่งนะครับปุ๊บ นี่ครับ ขึ้นมาก็สับกันไม่หยุดครับ ลูกค้ามารอแล้วครับเนี่ย ครับมาไม่หยุดก็สับไม่หยุดลูกค้าก็มาไม่หยุดครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับ น้ำไฟร้อนๆเต็มโอ่งครับ นี่ครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีหมดครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชื่อร้านนายแฟบ เนี่ยอันนี้เป็นซี่โครงครับ มีทั้ง หมูมีทั้งซี่โครง ของเยอะครับ
ก็เดินไปดูไง
รองเท้าคู่ร้อยเดียวครับ อยู่ถนนนะใกล้ๆโลตัสข้างหน้าเป็นโลตัสนะฝั่งนู้นเป็นโลตัส โลตัสบางปูครับตรง ตากอากาศ
รองเท้าจากโรงงาน50 บาทมาแล้วครับ